คุณเคยเห็นใครสักคนพยายามจะคุยกับตู้หยอดเหรียญจนเหมือนกับคนบ้าหรือเปล่า ส่วนตัวผมไม่เคย แต่ว่าพอผมได้มีโอกาสมาดูอนิเมะเรื่องนี้ โอเค กูเห็นแล้ว ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมบูมเองคนเดิม ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องเกิดใหม่เป็นตู้หยอดเหรียญแล้วไปผจญภัยในดันเจียน ซึ่งเรื่องนี้บอกตามตรงเลยว่ามันเป็นอนิเมะที่ผมดองเอาไว้นานพอสมควร คือตอนเห็นครั้งแรกอะรู้สึกว่ามันน่าดูนะ เพราะส่วนตัวผมเป็นคนที่ชื่นชอบอนิเมะแนวต่างโลกอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าคอนเซปต์ของเรื่องนี้มันดูแปลกแปลกแบบแปลกเกินไปอะจนผมกังวลว่าเมะมันจะออกไปทางกาวหรือเปล่า ไม่ใช่ผมเกลียดอนิเมะกาวนะ แต่คือช่วงนั้นผมดูอนิเมะกาวมาค่อนข้างเยอะ ก็เลยรู้สึกเอียนทำให้ผมมองข้ามอนิเมะเรื่องนี้ไปยาวๆ จนกระทั่งเมื่อไม่กี่วันที่แล้ว ผมรู้สึกว่ามันคงถึงเวลาต้องดูสักที และนั่นแหละ ผมได้มีโอกาสดู ผมรู้สึกประทับใจ ผมเลยจะขอเอาข้อดีของอนิเมะเรื่องนี้มาพูดให้ฟังหน่อย จะเรียกว่าเป็นการแนะนำแบบสั้นๆ ก็คงจะไม่ผิด เผื่อคนที่เกลียดอนิเมะแนวต่างโลกจะหันมาสนใจดูเรื่องนี้ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลย โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนว comedy แฟนตาซี มีจำนวนตอนอยู่ที่ 12 ตอน ส่วนคะแนนที่ผมจะให้นั่นก็คือ 8 เต็ม 10 มากับเนื้อเรื่องย่อจะพูดถึงพระเอกของเรา เป็นชายหนุ่มที่คลั่งไคล้ตู้หยอดเหรียญเป็นอย่างมาก คือเรียกว่าเป็น FC ตู้หยอดเหรียญเลยก็ว่าได้ รู้ว่าตู้หยอดเหรียญสร้างขึ้นตอนไหน มีกี่ประเภท แต่ละอันทำอะไรได้บ้าง เรียกว่าถ้าเกิดมีรายการแฟนพันธุ์แท้เกี่ยวกับตู้หยอดเหรียญ เชิญพระเอกเรื่องนี้ไปด้วย ก็คงได้อะคือแม่งเซียนจัด แต่แล้ววันหนึ่งก็ตามสไตล์อนิเมะแนวนี้ พระเอกของเราแม่งตาย โดนตู้หยอดเหรียญกระแทกจนตัวเองตกเขา แล้วพอรู้ตัวอีกทีก็มาเกิดใหม่ในต่างโลกในฐานะตู้หยอดเหรียญซะแล้ว ซึ่งนั่นแหละก็คือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายและความสนุกที่จะเกิดขึ้นในอนิเมะเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่ข้อดีอย่างแรก นั่นก็คือคอนเซปต์ของการเป็นตู้หยอดเหรียญ ด้วยความที่ว่าอนิเมะแนวเกิดใหม่ต่างโลกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตัวเอกของเราก็จะเกิดเป็นคนธรรมดาบ้าง ตัวร้ายบ้าง จอมมารบ้าง ปีศาจบ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สุดท้ายความรู้สึกมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก แต่พอเป็นอนิเมะเรื่องนี้เราจะเห็นถึงความต่างอย่างชัดเจน เพราะพระเอกของเรามาเป็นแค่ตู้หยอดเหรียญ ตู้หยอดเหรียญแบบตู้ธรรมดาเลยอะ่ะ ไม่มีแขน ไม่มีขา ขยับไปไหนไม่ได้ จะสื่อสารกับอีกฝ่ายก็พูดได้แค่บางประโยค ไม่เหมือนกับอนิเมะบางเรื่องที่พระเอกแม่งเกิดเป็นดาบ แต่สามารถพูดได้ เสกมือมาหยิบจับสิ่งต่างๆได้ แล้วก็สามารถบินไปไหนก็ได้ ไม่ได้อาศัยอนิเมะเรื่องอื่นแต่อย่างใด จริงๆทำให้จุดสนุกของอนิเมะเรื่องนี้มันจะอยู่ตรงที่ว่าพระเอกของเราจะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้ยังไง จะสื่อสารกับอีกฝ่ายยังไง สามารถทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนอื่นได้บ้าง หรือว่าตัวเอกจะวิวัฒนาการไปได้ไกลแค่ไหน อะไรพวกนี้นั่นแหละครับมันเป็นแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้ผมอยากจะกดดูตอนต่อไปของอนิเมะเรื่องนี้ และบอกกันนะว่าพอได้ดูไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่ผิดหวังเลย เราจะได้เห็นความ genius ของพระเอกในการคิดหาวิธีฝ่าฟันอุปสรรคที่ตัวเองเจอทั้งที่ตัวเองเป็นแค่ตู้หยอดเหรียญ ซึ่งบางวิธีเนี่ยมันก็เหนือความคาดหมายจนผมต้องอุทานออกมาว่าเชี่ยอะไรวะเนี่ยอยู่หลายรอบ คือถ้าจะบอกว่าพระเอกในเรื่องนี้จัดอยู่ในหมวดหมู่พระเอกเก่งก็คงจะไม่ผิด เพราะว่าพระเอกแม่งเก่งจริง อาจจะไม่ถึงขั้นที่โคตรเทพจัดการทุกอย่างได้ในพริบตา เพราะว่ายังไงตัวเอกของเรามันก็เป็นแค่ตู้หยอดเหรียญ แต่ก็ไม่ใช่ตู้หยอดเหรียญที่กากถึงขนาดที่จะโดนกระทืบเป็นว่าเล่น เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบอนิเมะแฟนตาซีต่างโลกที่พระเอกเก่ง ข้อดีอย่างที่ 2 ก็คือเรื่องของฉากการต่างๆ ที่เมะมันนำเสนอ อย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรก เหตุผลที่ผมดองอนิเมะเรื่องนี้เอาไว้ ก็คือผมกลัวว่าเมะมันจะกาวเกินไป ซึ่งพอให้ดูจริงๆเนี่ยถามว่ามันกาวไหม มี แต่ว่ามันก็ไม่ได้กาวถึงขั้นที่คนดูจะรู้สึกปวดหัว แถมส่วนใหญ่เมะมันจะเน้นไปที่ความชิลๆสบายๆอบอุ่นหัวใจ ดูได้แบบเพลินๆซะมากกว่า เช่นโมเมนต์ไปผจญภัยด้วยกันทำงานพูดคุยไปช่วยเหลือเพื่อนๆอะไรประมาณเนี้ยคือชิลมาก และยังไม่หมดนะ บางทีอนิเมะมันก็พยายามสอดแทรกความตึงเครียดแล้วก็ความดราม่าเข้าเป็นช่วงๆ และคือในส่วนเนี้ยผมก็ต้องยอมรับนะว่าเมะแม่งทำออกมาให้ดีเกินคาดมากๆ ดีจนผมแปลกใจอะว่าเมะที่เน้นไปที่ความชิลความสบายๆจะสามารถนำเสนอโมเมนต์เหล่านี้ออกมาได้ อย่างเวลาเจอเหตุการณ์ซีเรียสผมก็จะรู้สึกกดดัน ตึงเครียด ลุ้นอยากจะดูต่อจนจบ หรือว่าเวลาเจอโมเมนต์ที่มันดราม่าผมก็จะรู้สึกว่าซีนเหล่านั้นมันตราตรึงเข้ามาอยู่ในใจผม คือพูดตามตรงมันก็ไม่ถึงขั้นดีแบบสุดยอด ฉากตึงเครียดโคตรน่าสนใจ ฉากดราม่าโคตรซาบซึ้ง คือมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น ต้องพูดว่าถ้าเกิดเอาไปเปรียบเทียบกับอนิเมะแนวเดียวกัน ก็คือแนวแฟนตาซีต่างโลกผมว่าผู้ชายการต่างๆที่เมะเรื่องนี้มันนำเสนอ ถือว่าออกมาดีเลย ข้อดีอย่างที่ 3 ก็คือเรื่องของบทบาทตัวละคร คือมันแน่นอนอยู่แล้วฉากการต่างๆของอนิเมะมันจะออกมาดีได้ยังไง ถ้าบทบาทของตัวละครมันออกมาห่วย และใช่เรื่องนี้ตัวละครแต่ละตัวผมว่าเขาทำออกมาได้มีเสน่ห์พอสมควรเลยคือช่วงแรกๆอ่ะผมยอมรับเลยนะว่าตัวละครที่เราได้เจอมันดูจืดชืดมากๆ แต่พอผ่านเรื่องราวไปเรื่อยๆ ได้รู้จักตัวละครต่างๆมากขึ้น ได้รู้อดีตของตัวละครเพิ่มขึ้น ได้เห็นความสัมพันธ์ที่ไปไกลขึ้น แล้วก็ได้เห็นโมเมนต์ที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือกันรู้ตัวอีกทีผมก็รู้สึกผูกพันแล้วก็อินกับตัวละครเหล่านี้ไปแล้ว และไม่ใช่แค่นั้นนะ ตัวละครเกือบทุกตัวภายในเรื่องนี้มันยังมีประโยชน์ต่อเรื่องราวโคตรๆเพราะด้วยความที่พระเอกของเรามาเป็นแค่ตู้หยอดเหรียญทำให้เพื่อนๆจะต้องคอยช่วยเหลือพระเอกไปนู่นไปนี่ ในทางกลับกันพระเอกก็ต้องคอยช่วยเหลืออีกฝ่าย คือต่างคนต่างเกื้อกูลช่วยเหลือซึ่งกันและกันกำเนิดกลายเป็นโมเมนต์ที่โคตรดีต่อใจ และทำให้ผมได้รู้ว่าตัวละครทุกตัวมีความสำคัญ ไม่มีตัวละครไหนเลยที่น่ารำคาญจนถึงขนาดที่ผมอยากจะเข้าไปถีบหน้า แต่ว่าข้อเสียในส่วนของตัวละครมันก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลย การกระจายบท ด้วยความที่ตัวละครหลายๆตัวมันค่อนข้างมีเสน่ห์ทำให้ผู้สร้างเขาไม่สามารถกระจายบทให้กับทุกคนได้ ผลที่ออกมาคือบางคนที่ผมถูกใจ บทแม่งหาย หรือไม่บางตัวละครที่ผมมองยังไงก็รู้สึกว่าตัวละครเนี้ยแม่งตัวหลัก แต่ผ่านไปตอนเดียว เอ้า บทหายไปแล้ว กว่าจะโผล่กลับมาก็ตอนช่วงท้ายๆจนผมเผลออุทานออกมาว่ามึงใครเนี่ย 2. ตัวละครบางตัวมันไม่ได้สำคัญกับเรื่องราวขนาดนั้น แต่เมะมันก็พยายามใส่บทให้กับตัวละครเหล่านี้ทางที่มันไม่จำเป็น คือทางที่ดีตัดตัวละครที่ไม่จำเป็นทิ้ง แล้วเอาเวลาไปเพิ่มบทให้ตัวละครที่มันน่าสนใจมันไม่ดีกว่าเหรอ อย่างที่3 reaction ที่ตัวละครมีต่อพระเอกมันดูแปลกๆและรีบเกินไปคือด้วยความที่ว่าในต่างโลกมันได้มีนวัตกรรมที่เรียกว่าตู้หยอดเหรียญทำให้คนในโลกนั้นไม่รู้จักสิ่งนี้เลยแต่ไงพอตัวละครได้มาเจอกับพระเอกแทนที่จะเอะใจสงสัยว่าไอ้เครื่องบ้านี่มันคืออะไรทำไมถึงแดกเหรียญเข้าไปได้และของที่มันให้มาเนี่ยไว้ใจได้หรือเปล่าไม่สนคือจริงๆมันก็พอมีเอะใจอยู่แต่มันก็เอะใจอยู่แค่แป๊บเดียวจากนั้นก็ช่างแม่งกูเชื่อใจเครื่องจักรนี้ What the fuck และที่มันน่าแปลกใจสุดๆก็คือหลายๆตัวละครมันเรียนรู้ไวชิบหายพระเอกกูโยนของอะไรไปให้นิดหน่อยแม่งเดาได้แล้วโอเคต้องเอาสิ่งนี้มาใช้กับอันนั้นหรือไม่ก็เอาสิ่งนี้มาทำแบบนั้นใช่ไหมเออใช่แต่เดี๋ยวนะของที่กูโยนให้มึงเนี่ยในโลกนี้มันไม่มีไม่ใช่เหรอทำไมมึงเรียนรู้ไวขนาดนั้นน่ะ โอเคครับจบแล้วบางคนอาจจะสงสัยเอ้าคลิปนี้ข้อเสียหนักๆมันไม่มีเหรอคือจริงๆก็อยากให้มีแต่ผมพยายามนึกแล้วก็นึกข้อเสียหนักๆไม่ออกคือส่วนใหญ่เมะมันไม่ได้มีข้อเสียอะไรมากมันเป็นแค่ข้อเสียยิบย่อยเช่นลายเส้นที่อาจจะเผาไปบางช่วงตัวละครบางตัวที่บทน้อยเกินไปบ้างหรือว่าบทเยอะเกินไปบ้างเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะไม่ได้ตาตึงพออะไรประมาณนั้นน่ะคือมันเป็นข้อเสียที่ไม่หนักหนาอะไรจนผมสามารถมองข้ามไปได้ทำให้โดยรวมผมสนุกแล้วก็ enjoy กับอนิเมะเรื่องนี้ และถึงแม้ว่าข้อดีส่วนใหญ่ที่ผมพูดไปมันจะเป็นข้อดี basic ที่อนิเมะหลายๆเรื่องก็ทำได้แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมถูกใจอนิเมะเรื่องนี้แบบโคตรๆมันก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของพระเอกเป็นตัวตนที่เหมือนจะไร้ประโยชน์แต่ความจริงโคตรมีประโยชน์และการที่เราได้เห็นตัวละครแต่ละตัวได้ออกเดินทางไปพร้อมกับพระเอกได้คุยกับพระเอกหรือก็คือได้คุยกับตู้หยอดเหรียญเนี่ยแล้วก็ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันทำให้ผมรู้สึกอบอุ่นหัวใจรู้สึกเพลินรู้สึกสนุกผมเลยอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองไปหามาดูถ้าคุณชื่นชอบอนิเมะแนวพระเอกเก่งแฟนตาซีต่างโลกเรื่องนี้ควรจะลองเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเก่าเกินไปแต่สำหรับใครที่เกลียดอนิเมะแนวต่างโลกอย่างน้อยก็ลองมาดูเรื่องนี้เพราะว่าเมะเรื่องนี้มันแตกต่างจากเรื่องอื่นจริงๆแตกต่างแบบเห็นได้ชัดเลยอะ จะว่าไปถ้าพูดถึงการดูแล้วเมะเรื่องนี้มันมีข้อเสียใหญ่อยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณต้องการจะดูแบบถูกลิขสิทธิ์คุณสามารถดูได้ใน Crunchyroll ซึ่งเป็นซับอังกฤษล้วนๆราคาเริ่มต้นอยู่ที่69 บาทถ้าใครเพิ่งสมัครสามารถทดลองใช้ฟรี14 วันได้ไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับผมแค่พูดโปรโมทแนะนำเฉยๆสำหรับใครที่อยากสนับสนุนของแท้ก็สามารถไปสมัครได้ แล้วคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยผมอยากสนับสนุนนะแต่ผมไม่เก่งซับอังกฤษอะจะทำยังไงดีวิธีการได้ง่ายของผมนะคือคุณสมัครเสร็จปุ๊บก็เปิดดูของแท้แล้วก็เปิดดูของเถื่อนแบบควบคู่กันไปเลยอันนี้คือวิธีการที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้และถ้าคุณสงสัยว่าผมพูดเรื่องพวกนี้ไปเพื่ออะไรก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่ต้องการจะสื่อว่าเมะมันดีแปลกใหม่สนุกอาจจะไม่ได้ถึงขั้นยอดเยี่ยมเป็นเมะ the best ต่างโลก of the year แต่ว่ามันก็คือเมะที่แตกต่างจากเรื่องอื่นที่ผมอยากจะให้คุณไปสนับสนุนของแท้ โอเคครับผมในคลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรละถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดพูดขัดใจพูดงงตอนไหนหรือว่าคลิปนี้มันสั้นเกินไปก็ขออภัยไว้ด้วยย้ำว่าสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเป็นเพียงความเห็นส่วนตัวสำหรับคุณที่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้จบไปแล้วรู้สึกยังไงก็เม้นคุยกันได้ ชอบกดไลค์แล้วก็อย่าลืม Subscribe ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย
二人が出会えたのは神様のおかげだけれど、二人が芽生えたのは私たちの想いが重なったから、それだけそれだけでいいの。私の。